ไปละดึงไปละ ว้าว อีซันก็ได้เสยวะนี่ เฮ้ยเนี่ย ดูสิเฮ้ยปลาลอยในในเหือบุญา หักแต่ นี่เราก็ขึ้นโคตรเลยทุกคน นี่ เพศอย่างนี้นะ เพศอย่างนี้นะ
กระแต
ตีตะกะแตนเหยื่อหมดแล้วตอนนี้ก็คือเหยื่อมาแล้วนี่พาเดี๋ยวขึ้นไปตีตะกะแตนอยู่ให้มันต้นกับเจ้าเนาะ จะเขาให้ตีมาตี ไปตีตะพื้ตะพื้ นี่การนำมาตึกอยู่ในเฮือน
ห้าโมงฟ้า
ตูบน้อยนะทุกคนมาเนี่ย
ไล่มาดอกก็
ฐานะของเฮาก็แบบนี้แหละ
เสือสิไล่ก็โห อันนี้สองนาที่ได้สามโตก็ไม่ได้จับโต
แปลกๆเนาะ เพราะว่าเปียก
นายนะนายคือกวดเดียวนึงใช่ป่ะ ไปกวดเดียวก็ไปเดี๋ยวแค่นั้น ยิ้มเลย
สบายดีทุกคนมื้อนี้ก็อยู่ในสองสาวขมวลเมืองลาวคนเก่าก็เดิมแล้วทุกคนวันนี้ก็คือเฮาจะไปหาปลาไปไปหาปลาทุกคน นี่ก็ไปนั่งเอื้อยอายเนาะ อันนี้ก็ตอนนี้ก็เฮาก็อยู่ที่เฮือนปลาเพียนเองนะทุกคน นี่กับเมื่อคืนนี่ก็มานอนอยู่พี่นี่ปลาเพียนของเฮากำลังกินข้าวเลยนี่
ถอยไปยังจะเป็นคนลูก
ไป โอ้ นี่ ไปเดี๋ยวเฮาไปหาป่า ไปป้าบอกไปวะ
ไป
นี่เฮาไปในไอแพนแล้วก็ไอจานวันนี้เฮาจะเป็นคนขับนะทุกคน
เอาเหรอวันนี้
เกี่ยมรถซัดลงคอกคักวันนี้ฮะ
แล้วเราก็ป้าน้ำต้นน่ะ
ไปก็นี่ไปหลายคนเลย
ไว้นะไหม
เอ้า
กูเด้อไปหัวกูเด้อ รถรถนี่นะลุยเลย
ลุยเลยไปทางไหน
ตายหรอ
เยี่ยมไปทางพุ้น
อ๋อรู้ที่แล้ว
นะไป ไป <laughs> มั่นใจแล้วว่าขึ้นน้ำเฮา
โอ้มันมันก็ข้างในนะป้าเลย
เออมั่นใจแล้วบ่
อืม
แต่ว่าเฮาก็ต้องเอาตัวนี้ไปไว้ก่อน ไว้ในถุงเจ้าเถอะ
อืม
ไว้ในถุงเจ้า ปลอดภัยปลอดภัยสุดเอาวะ
ตะโกนเอานี่
ตัวนี้มะ
สามคนอ่ะ
อืมวันอีนี่ไปอินไปเที่ยว
ไป เอาไปกันเลย
ว่าไหนไหน
ทางไหนทางนี้
ไปพี่เหรอ
เออยังมาอย่าลง ไปไปไป
เอาไปก็เลยไปมึงหลวงลงตีจ้ะว่ะ ทางไหนนะฟ้า
โอ
วางเดียวอ้ว้นลงนี่ค่ะ
อ๋อบอกบอกโอ้ โคตรคักเลยอ้า โอ้เฮือนคนเต็มเลยแถวนี้ สะอาดสะอ้างดีเนาะแถวนี้เนาะ นี่ข้ามขัวข้ามขัวข้ามขัวอ่ะจับก่อนจับก่อน
ขึ้นก็ว่า
อึ๊บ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย เดี๋ยวก่อนที่เราจะข้ามเราก็ให้เบิ่งก่อน แทนหูขัว <laughs> ไปลุยลุยต่อ อ้าว โกเลยโกเลย เออ ไป ไป
ที่โต๊ะนะปะมุนเลย
ฮู้
อืม
เอา ได้อยู่ดอก บดมันแห้งเลยอยู่ ธรรมศาสตร์งามงาม นี่ก็เจ้ากำลังไปหาปลาเลย โอ้มาหาเนื้อกินเต็ม
แม่ที่ทำให้
อ้าต้มมัน ลุย ลุยลุย
นี่ยังส่วนยกที่โสมแต่ วันป้าเป็นจีนก็ตึกเวท
อ๋อส่งเปียกเปียกหมดละ
เออคอยไปบ่
เปียกหมดละ ว่าอะไรเราเลยนะ อะไรเรา มาก่อนมาทางคุยเอ้ย <laughs> มาทางมาทางคุยเอ้ยมันจะอะไร กีกี กีกีกีเองเลยนะ นี่ตัวคุยมีตัวตุยตุย ไป กีกี <laughs> มีอยู่น้องแกกันนะ <laughs> แปลงในทั้งซื้อเลย
อืม เออ
เออซื้อเลยไปไปซื้อเลยโอ้ตัวคุยมีตัวตุยตุยเขาใหญ่เลย
เออ เพิ่มบ่
บอกเออตัวตุยพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว
เนาะ
อ่ะ ว้ายวู้วู้วู้
ก็นี่แล้ว
เจ้านี่วะ
เอาไปบ่ได้เนาะ
เอ้า เอ้า <laughs> นึกว่านึกว่าให้ลงเลย <laughs> นึกว่าให้ลงไปทาง
ลงพึกเนาะบอกหัวคาม
เออเฮ้ยเสีย เออ
ก็หมดปากได้ก็หมด
เอาลงอ่ะ จอดนี่เลยได้ไหม
วันก็ได้บ่
<laughs> ทางนี้เลย
ยางบ่เดี๋ยวนี้เนาะ
ให้เลยให้ย่างไปบ่มัน
เอาไปจี้เหือไปเลยนะ
ใช่เหรอ
ไปสองจ้ะ
<laughs> ไปซ้องเหืออีกวันนี้ <laughs> มายังยังซ้องเหืออีกวันนี้อ้าวคนกินแมวเนาะอันนี้ก็ได้ มาเห็นหน้าเฮาเลยถามแต่แมว
เอาฉันมาเลี้ยงอยู่
เลี้ยงข้าวทองอ่ะพี่ใหญ่
มีแต่พัฒนาบ่กินแมวเพ้อกินแมว
นี่มีคนกินแมว
บ่บ่บ่ได้กินแมวเพ้อ
อ๋อน่ะน่ะน่ะ นี่อ้าวทุกคน นี่ธรรมศาสตร์ มาหาปลา
บ่ไปเรียกควาย
อ้าวนี่ควายใช่ควายเจ้า เอออยู่พูด ไป เดี๋ยวไปเบิ่ง
ข้างก็จะมือเนาะ
เมื่อนี้ก็มาหาป่าเนาะอยู่น้ำแก่งเนาะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะอยู่บ้านอยู่เฮือนหลายกะ อ้าว
แล้วป้าขัดเพชรอ่ะ
นี่เฮือ อยู่น้ำเอ้ยเพเออเอ้ยแพง คันเบ็ดเฮาอ่ะ นี่เฮือ มักคันใดเลือกเอาเลย แต่ว่าต้องเอาน้ำออกก่อนนะ
หืม เนื้อกันนี่บ่
โอ้เฮือไอจันไอจันมีเฮือ อืมโคตรคักเลย
มาอยู่เงินได้สามารถมือเลยค่ะ
นี่เรากำลังล้างเฮือ เป็นเฮือพายนะ
ปะ อะไร
อ้าวค่ะเอ้ยจันล้างเฮือเนาะทุกคน
ได้ตะกี้ก็
ตอนนี้ก็
ตะกี้ก็เว้นอยู่นี่เด้ตะกี้ก็
ถ้าแล้วก็เกี่ยมขึ้นเฮือแล้วก็ไปหาปลากันจ้าพูนล่ะ คนทางหาปลาพูน เอารถ ข้าม ข้ามน้ำ <laughs> คุณคือใคร <laughs> แม่นาค แม่นาคพระโขนง
ดังเลยกูมันนี่นะปะ
อืมล้างเลย ผู้ทุกคนน้ำก็คือโคตรกวงเนาะพูดอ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 ะ อันนี้ก็ไม่ยังบ่เลิกไปไหนเนาะแต่ว่าขี้คานย่างน้ำเนาะ ก็พายเรือข้ามประมาณนี้ นี่วิวโคตรคักเลยตอนนี้เรือของเราก็มาฮอตแล้วเนาะแต่คือถ่าไอ้คือกับเรือเพลงเนาะเดี๋ยวเราจะลุยไปหาปลาทั้งพูนทุกคน นี่ไปแล้วไปแล้ว <laughs> นี่ ก็ขึ้นขึ้นได้เท่าไหร่สี่คนนะ อืม ลองขึ้นเจ็ดคนมั้งวะ
โอ้ย ไปเลย
พายมาไปเลย สี่คนยังพายมาไป
หอมย่าง โอ้ย ได้สีกุน ในในสี
มันนั้นมันนักมันน้ำน้ำมันหน่อย
ใน จะได้กินอะไร
นี่ไปแล้วบ๊ายบาย
โจให้ก็ตก ทางก็ไม่
โอ้
ยังได้อยู่คนหนึ่งห้าคนได้ได้หน่อย มันก็เลย
ค่ะ อุ้ยไปแล้ว
เฮ้ยแพงหนาวนะ เอ้ยหยากระ
เรียนคิวเรียนเลยถ้าขึ้น
ลาน
<laughs> ปูนไปพูนละ
บ่บ่เลิกเอ็ดอันคันไดเนาะ
ปูน
จะปีนคอยปีน
ไปแล้วทุกคน อ่ะเดี๋ยววันนี้เกี่ยมเกี่ยมฮอตตาเฮาเนาะที่จะขึ้นเรืออ้าวขึ้นบาทนี่
ไปเลย
วู้วู้วู้
อ่าสุดท้ายเอาขาแถวมัน
โอ้ยก็ยัง บ้าน
ฮ่า
บ่เอาจะมาถ่ายเนาะมันนี่
อุ๊บ
อยู่เอาจ้ะ
ตัวมันถ่ายเนี่ยไปเห็นไป
นี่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 
น้ำทำเนาะ
บายบายฉันไปก่อนนะ เอาไปก่อน จะไปไปก่อนแล้วนะทุกคน นี่
ตั้งก้นตั้งหัวสู้เดียวเลย
ก็มันนั่งสูงเลยวะ
จับไหมหัวบุญ
จ้ะ
เนาะ
เดี๋ยวของ
แล้วก็กระด้างหัวขึ้นเลย ไปไปไปทางพูดเลยทุกคน
เอาหัวคือเอาหนูชุบอะไร
อ่ะก็จะเชื่อมกี่ก็จูงเอาบ่
ไป
เขาว่าแกวัวก็ตกนี่บ่
รถเลย บ่สอง
แม่นเออเบาซ้ำเหรอ
สองก้อนหนูกี่ก็อ้อยสามบ่ ไม่อ้อยสามกับ
ตกก็ติดบ่ได้เลยสมองก็
บ่แม่นอ่ะ อ้อยสามมันเจ้าเห็นเราไปหามันลามันบ่
ไป ไปพู
แม่แม่นอะไรอันตก
ตอนนี้เฮากะ ได้ออกมาจากเฮือแล้ว นะจ๊ะทุกคนตอนนี้กะกำลังหาเหยื่อ เฮาสิเอามันโตอย่างตั๊กแตนบ่ ตั๊กแตน เออตั๊กแตนเมื่อเอาไปตามเบ็ด ตึกป่าอยู่พูดแล้วทุกคนเดี๋ยวจะขี่เหือไป นี่ขี่ตัวนี้ ลิ้วไปแถวพูดแล้วทุกคนไปหาป่าแถวพูดล่ะ ตอนนี้ก็คือ กำลังหาตั๊กแตนอยู่สิเด้อ
เข้าสวน
ตั๊กแตนเน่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  เอาไปละ เอาเดี๋ยวเก็บตั๊กแตนก่อนจักหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะเริ่มออกเดินทางไปตึกป่ากันจ้าพูดละ พูดแล้วทุกคนตอนนี้ก็คือนั่งท่าเนาะท่าพระเจ้าเอาเหือมาส่งนี่ ทางคนก็ตึกป่าท่าเนาะ ส่วนทางพี่ก็ตีตั๊กแตนท่า <laughs> มีแต่คนท่ากับท่านะทุกคนตอนนี้เราก็นั่งท่านะนั่งท่าเบิ่งไอ้เพลงตึกป่านะทุกคนก็ได้ไปแล้วสองตัวนี่ เอาเบิ่งเราโซขี้มือในการตึกป่า ให้เบิ่ง <laughs> ป่าที่นี่ก็คือหลายแห่งอุดมสมบูรณ์นี่นะทุกคนป่นเบ็ดปุ๊บแล้วก็ดึงไปเลยเว้าเองอ่ะดึงไปนี่ก็ได้ <laughs> ทางพี่ดึงไปหาทางพุ่นบ่ดึงไปนะทุกคนทางพี่ดึงไป อ้าว
ไป
เลย เมื่อกี้ว้าวอุตะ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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย คักแท้
ไปยายไปยาย
ป้า
อันน่ะเอาเอาหันนั้น
ให้เบิ่งก่อน ว้ายต้องหมานไปเอากัน ไปเลยเอากัน เอาก่อนเอาก่อน ตูใหญ่เลย หรือว่าห้าสิบไปบ่
จะเอามาบันนี้เราไปได้
ไปละนี่ได้สองตูนะ โอ้ โหบักใหญ่หนึ่ง โอ้ย นะคุณนะ โอ้ตูใหญ่ใหญ่กว่าหมูอีกปะไว้นี่นอนอย่าให้เอ้ยแพงไปตึกอีก พอป่าอยู่ในกระลายแห้ง ไป ได้เวลา ไป หาปลาอยู่กลางน้ำไปทุกคน อันนี้ก็ติดตะกะแตน <laughs> ตีมาดึงเลย โอ้อันนี้ก็เอารถข้ามอ่ะ เหือใหญ่ตัวนี้เหือใหญ่แห้งนะ ไปในเวลา ขึ้นเหือ ขึ้นเหือกันจ้า คุณนะ เหือ อ้าวทุกคนตอนนี้ก็คือ เราก็ได้เวลาออกเดินทางกันเลยเราก็นั่งอยู่กลางนะจ๊ะ นั่งอยู่กลางเลย ก็เป็นครั้งแรกเนาะที่เรา ขึ้นเรือ เราก็บ่เคยขึ้น
เห็นง่าย
ถ้าอีกก็ว่าสิเอากระตุกอ่ะซาวลิตรมาเนาะกับตุกอันน้ำเปล่า เอามาลอยวะยาน ไปไปไป วันนี้ก็ปูหนักเซน้ำเนาะ นี่การให้เฮาพายพุ่นแหละยานเอาไปเอามาอยู่แถวนี้นะ
ว่าอะไรที่อ่ะ
อืม นี่ ฮะ
ไอ้ป้ายน่ะบ่แกน่ะ
บ่บ่ได้เซเฮาปะไว้อยู่นี่
ไปโทรศัพท์นะ ไปเนาะ คืนงานนี่เลย ไม่เช้าตาน้ำผมนะ
ไป สระน้ำ สระจังไดล่ะ
สีก็แล้ว
สระน้ำก่อนทุกคน น้ำมันไหล เอาเกิบสระ
มันก็จะได้มัน ตายังอยากลงเหรอ
โอ้ โหโคตรค่ะ
เออมันหนังบนหอม
ผู้ใหญ่ว่านางบอนหอม
จบหลวง หลวงคนเอา
ฝันได้เวียวผู้น้อยนางบ่อนบ่อนบ่อนกวง
ฝันได้เรือตก หอม
ได้เวลาละ ได้เวลา หาห่างอาวุธละ ได้เวลาห่างอาวุธแล้ว
โทรศัพท์ จะลอย
นะทางคุณนะคะ เจ้าหาป่า
ตื่นตื่น
ตีน้ำ อยู่กลางแม่น้ำเลย ธรรมชาติล้วนๆเนาะในเวลานี้ เจาะอย่างเดียว เจาะเจาะปลามาติดเหยื่อ เงียบเนาะ เงียบแท้ตึกอยู่อยู่อันอยู่แคมยังยังไดก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนบะ ปลาปลาปลาวัดอยู่นะ ปลาปลานะ อ่อยนำกัน <laughs> แต่เถื่อแล้วเฮาตึกอยู่เฮือนแล้วเฮาปอดลงไหลเฮ็ดขยอกขยอกสองสามบาท นี่ก็คือการตีปลาเนาะ นี่มาแล้ว
แม่เดินโลสาวห้า
น่ะ ได้อยี่บ่
บ่
บ่ได้ซ้ำ ก็เรียนเรียนเลย
วันพระ
อ้าว น้ำอยากใสๆเนี่ยนะ
พอมันแล้ว
อืม อืมร้อนนะ
มีอยู่ปลาแต่บ่กิน นี่ดึงไปแล้ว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  ว้าว อีซันก็ได้เสยวะนี่
ก็ได้
อ่ะ เฮ้ย
อืมรู้ละ
นี่
ดูเสือ
ดูสิเลยปลาลอยในในเหือดูนะ หักแต่ ได้แล้วทุกคนผลงานชิ้นเอกของฉัน หาวเดี๋ยวให้ไอ้จันแกะให้
จำได้
โอ้ยหมานแท้ ตัวเดียวก็ว่าหมานโอ้ยพี่น้องพี่น้องปองป่าย หมดสุคู่สุคนเลยว่ะโมเมนต์เนาะ ตอนนี้ก็คือเราได้ย้ายบอนตึกอีกแล้วบอนไหนมีก็ไปบอนนั้นเนาะทุกคน เราก็จะย้ายตลอด จนกว่าจะมีป่า โอ้วิว
เลยมาโหมาตามไปช่วง
โคตรงามเลย
ตู้เฮา
อยู่เฮือนนี่สิ
ยันเหี่ยว
มาห้องอายมามาอย่างมือนั้น กินปลาเนาะกินปลาก็ไม่ได้เนาะ
เฮ้ยได้รอดละได้รอดละได้รอดแล้วนั่นทีนี้ได้รอดละ
ไปเรื่องจะได้เดินเดินไป แบงเพิ่
โอ้โห ไปได้ด้วย
การรอดของเราก็แบบว่าคือไผ
อ๋อบ่ไปไปเวลาเจอ
ออกเยอะๆ
แค่ม
พูดนะพูดนะ พูด ไปทางไหนล่ะบัดนี้
ไปอะไรก็
รอก่อนรอ
เขาจะไปทางไหน เขาจะไปทางไหนกันดี
รอ รอบ่
อ้าวรอดก็รอด
รอด้วยเนาะ
รอดแบบไหนรอดนอนเลย
หมูไปตั้งมาเลย
ม่วงนี้ ม่วงนี้มาได้ปะ
อุ้ย
อื่น
ไปเลยไปเลย
บอกโคตรเจ๋งท่ารถเมื่อกี้นี้
ไปเบิ่งกวาง
เดินหน้าต่อทุกคน ก็มีแนวตื่นเต้นหลายอย่างนะเดี๋ยวติดตามรับชมนำกัน มาเบิ่งมันเฮาสิได้บ่ เปลี่ยนบอลเอาอูน่าโอ้ย คักแท้ ได้เลยเด้
กันได้หลายๆเนี่ย
ได้เลยเด้ได้เลยเด้ได้เลยเด้
มีอ้อยมีอ้อย
เอาเอาเบิ่งเฮาบัด เห็นบ่ส่ง
โอ้แล้วหัวค่ะ คอก
ลองเมื่อวันนี้เมื่อกี้ดึงขึ้นละ ปอดลงไปหยึกเลย
เอาไปนะมิ
อุน่าน่าน่าอุน่าอุน่าอุน่า อุตตะ ผลงานของซันน่ะอะแต่เพลงแก้วเนี่ย
แปลงเลย
บอกก่อน
ได้แหละอ๋อได้แหละ
ปลาตัวน้อย
นี่เขาก็ได้ได้ปะ
อู้ตัวน้อยก็ถือว่าได้คือกัน
นี่นี่นี่
เด้เด้เด้ปลาตัวใหญ่หรือเปล่าเนี่ย เอ้าปลาตัวใหญ่หรือเปล่านี่ จนเอาไม้พายคูดเอา
โอ้ยตัวนี้
อู้เยอะแท้
หมาเนี่ย
คุณน่ะ
อืม
เนาะเจ้าก็ประมาณ อ้าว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 ตอนนี้เราก็ขึ้นโพดเลยทุกคน นี่ เพศอย่างนี้นะ เพศอย่างนี้นะ
ตั๊กแต
ตีตะกะแตน
น
เหยื่อหมดแล้วตอนนี้ก็คือเหยื่อหมดแล้วนี่พาเดี๋ยวขึ้นไปตีตะกะแตนอยู่ให้มันต้นกับเจ้าเนาะ จะเขาให้ตีมาตี ไปตีตะพื้ตะพื้ นี่ อู้ ปลาเนาะบักอะไรนึงปลา อีว่าขาเมื่อเขาสิเป็นคนพายเมื่อนะทุกคนนี่
อ้าวอ้าวมีไปเบิ่ง
เขาจะพายเอง นี่ป่านั่นน่ะว้าย เราได้หลายก็มู่
มาเห็นมาเห็นละ
เห็น
อ๋อตกแล้ว
เออได้หลายนะ ผูนทางพุนทุกคน
ตาไปตั้งเหตุ
นี่นี่ แถวนี้เนาะนี่แจ้งๆนะก็เป็นดอนเป็นอะไรเป็นไห่กับเจ้าเนาะก็จะเฮ็ดไห่อยู่เทิงภูทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นสวนมันต้นล้วนๆเลย พูนนะอันนี้ก็เป็นเทียงน้อยแช่น้ำเนาะเทียงน้อยแช่น้ำ นี่ทางพุนกับพุนนะทุกคน นี่ต่อยป่าอยู่ทางพุน ได้บ่ทางพุนเนาะ โอ้ยเงียบเลย รู้สึกว่าเงียบนะได้ป่านะ <laughs> ตั้งบ่ได้นะที่บ่ปากเนาะ <laughs> ทางพี่แล้วหัวนึนๆเลยบ่ได้ยักโต
เฮ้
บ่ได้เลยทางนี้นะตอนนี้ก็คือเรานั่งอยู่ในเฮือนนะทุกคน นั่งท่านะนั่งท่าเอ้ยก็จะตีตักแตนนะทุกคน <sighs> แต่ ป้อนไปเลยกับบุกินเลยปากอะว่าอีหลีทุกคนเฮียนวีซ่าขี้รักมาสุดยอดเลยเยี่ยมเลยยกมือยกโป้ให้เลยขี้รักไป <laughs> อ้าวเปลี่ยนบอลตึกแล้วตอนนี้
นี่
ว้าย
ตึกที่
แน่
ที่เรือนนะเหรอ
ตึกที่ตูบน้อยคอยป่า <laughs> คอยป่าเลยไม่ได้คอยฮักเลยตูบน้อยคอยป่า <laughs> นี่สบายแบบนี้ นั่งอยู่นี่เลย
บ้า
กินข้าวอยู่นี่เลย เอาข้าวมากินพร้อม
จะหัว หลับบ้าน
อุตตา ได้บ่จ้า มานี่มาดังไฟยูทูบนี่ปิ้งกินชม
ความเลย
มา
อืม
นี่
มีกาแฟเหรอ
นี่กระฟอกกระไฟกระคักเลย เทปในกินนี่เลยนี่ตูบน้อย
เอ้ยมากินปลาเลยแต่นานนะช่วยเนาะ
เปลี่ยน
แต่นานแล้วมาแล้ว
มีเทคนิคการตึกเบ็ดกะ
ตึกเวทแล้ว
สเล่าบ่เนี่ย
เอาขี้ดินมาบ้างเหรอขี้ดินเชื่อกระซามหน่อย
นี่ได้กระชามก็กระชามพระก็มี
มาได้มาได้ เปลี่ยนบรรยากาศนะมาตึกอยู่ในเฮือน
ก็ชิหาหมู่หมานก็เฉยนะเฉย
ตูบน้อยนะทุกคนมาเนี่ย
ไล่มาดอกก็
ฐานะของเฮาก็แบบนี้แหละ
เสือชิไล่ก็โห
ฉันอยู่ต่างนาที่ได้ชามโตเขาไม่ได้จับโตกูเอง
แปลกๆเนาะ เพราะว่าเปียก
โอ้ชิไล่ของปลาก็
เหรอ
ตึกปลาต่อเนาะตึกปลาต่อ
ล้าน ปลา ไล่เมื่อกูเองนะเหรอ
ตา ตึกปลาต่อ
มาเมื่อเรียกันไล่เมื่อชิไปเช้า
อู
เออ้ มันก็ต้องจังกวข้าวใช่ไหม เดี๋ยวกวข้าวไม่ก่อนเดี๋ยวตึกเบ็ดกึบ ลองพายลองเบิ่งเนาะ เยื่อ
น่าแม่งอตอดหลังนะแม่งออยู่หลังนะ
โอ้ยไม่งอดเอาไปเลย
เร็ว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 
แกเสื้ออะไรไหมเธอ
แกเสื้อแกเสื้อ
แกเสื้อไว้เลยนะ
แกเสื้อไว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 เออ
แก
ไปเอ็นให้ช่ำมัน
เอ้ยช่วย
นี่ไวไวเลยไวไวเลย
ถึกมือแล้วเนาะเอ้า
เอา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 
เอ้ยยุบไปเลย
เร็วไวไวไวแกไวไวแกไวไว แม่งอตัวบางใหญ่เลยนะ
เอาแล้วนี่
โอ้ยหมดได้ละอันตรายแล้วอยู่นี่ <laughs> อันตรายแล้วลุกก่อน
เอาว่าเบอร์ไม้เอามาอยู่นะเบอร์ไม้แถว
ลุกก่อน เพื่อนไม่งอดปะจ้านี่ก็ได้แม่นกระเจ้าที่เขาบ่อยู่ฮะ
ไปคู่
โอ้บุงได้ฉลามพอ
นี่ไม่งอดมาซะเลย
อ๋อ
นี่
อืม
พูดนะ
ผู้ใดบงเล็บเมื่อกี้นี่ก็โตเดี๋ยวช่องยังเข้าไปอีกเนี่ยตัวบงเล็บ
พูดนะ เนาะ โอ้ตัวไม่งอด
อืม ตัวมากกว่าเราอ่ะ
โอ้ยมาก น้อยมาแล้วมาเที่ยวกินแล้วก็ปลาก็มานอนเนมที่ไร
โอ้ย
อันนั้นเลย
งอด
อยู่นี่
ยาน
ได้แล้วปะ
โอ้ยเรียกตัวว่าเพิ่นยักบ่ได้ ยักยักเนาะ
กินข้าวเถอะ
อู้ บ่เชื่อ ได้บ่
เสย
อ๋อ
ลงมาเอามีงูนำโอ้แม่โอ้มีเนาะโอ้หลายเด้ เยอะไหม
ได้เลย
โอ้ เต็มเลย ตึกเบ็ดไหน
กูไปมันมู่ได้ซ้ำหัดไปที่
ตึกเบ็ดน่ะ
น้อยเดียวนึง
ไปปอกอะไร โอ้หลายเด้
อืม
บัดมาเบิ่งโฟกัสที่ของไอ้จัน
ปะ เอาอันไม่ปิ้งมาปิ้งอยู่นี่สิเนาะ
ข้ากับไม่
ปิ้งโปเรียนปลา
มีไม้หีบมาปิ้งป่าอยู่ในคอมค่ะ
ปลาเต้นเต้นเนาะ ปิ้งจะเป็นหัวบ่
เสือยาน่ะน้ำพีเชื่อจนชักเลยเชื่อน่ะ
ได้ฮะเนาะเชอ ได้แถวนี่เนาะ
สู้เข้าสู้เข้าขอให้ได้เอาเอามาจากกระถางหนึ่งเด้อ
ตามเยอะ
เอามาจากกระถางหนึ่ง นี่เดินทางแล้วทาง <laughs> อย่าปล่อยฉันไว้ตรงนี้นะ <laughs> ฝนตกแห้งเลยทุกคนตอนนี้กัน ฝนตก ฝนตกเลย ไปหาปลาแล้วท่าพุนเนาะ เฮาก็ต้องในหนังอยู่นี่นะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็คือฝนตกแห้งเนาะ แล้วก็จะไปหาปลาแล้วก็จะก็จะมาฮับเฮานะจ๊ะนี่เมื่อกี้ก็กินข้าวอยู่นี่แหละ กินข้าวสามัคคีเนาะกับมีประมาณห้าคนเนาะอีกสองคนไปทางพูแล้วไปตึกไปทางพูแล้วทุกคน เขาก็นั่งอยู่ตูบน้อยทุกคนนั่งถ่าเนาะนั่งถ่าเมื่อประมาณนี้ นั่งถ่าจ้า ได้เวลากลับบ้าน เอออืออือ เอออืออือลำไปเลย ฝนกระตกนะทุกคน วันนี้กะ เมื่อตอนประมาณหนึ่งโมงทุกคนมาแต่ เช้าๆคนแหละ กินข้าว อยู่ในเถียงน้อยๆตัวนี้นะ ตอนนี้ก็คือฝนตกแห้งเลยว้าย ฝนตกฝนตกฝนตกหนักหนักหนัก ฝนตกมาเลย ตึกเบ็ดเมื่อเลย
เนาะ
อ้าวตัวนี้เขาก็ขึ้นมาแต่พูดแล้วทุกคนนี่ป่าที่ใดเนาะ นี่เขาก็ตึกได้ไปไปประมาณสามโต <laughs>
คำว่า
ก็ได้ไปคนละถงคนละถงนะทุกคน ตอนนี้ก็คือฝนกำลังตกเนาะ เราก็จะได้เริ่ม
ลายกลัวได้
นี่ ว้าโคตรหลายเลยเขาจะได้กลับแล้ว จะได้ออกเดินทางแล้วจ้า <laughs> ไปหน้าอะบะไปให้
ไปเอาเฮือนี่
เออไปเอาเฮือ ไปทุกคนตอนนี้เราก็จะได้เริ่มเดินทางทุกคน ก็ได้จะเริ่มจบคลิปแล้วคือกันเนาะคลิปนี้ก็เฮาก็ได้พาทุกคนไปเลาะเบิ่ง อ่าแม่น้ำเนาะแล้วก็เฮาก็เป็นการขึ้นเรือของเฮาครั้งแรกเนาะเฮาก็บ่เคยขึ้นเนาะก็ถือว่าม่วนทุกคนก็ตึกเรือเออแม่นตึกเบ็ดในเรือนี่ตึกป่าเขาป่าเนาะอยู่พูนอยู่พูนทุกคน นี่อยู่พูน ก็รู้สึกแปลกใหม่นี่ทุกคนเป็นครั้งแรกเนาะ ที่เราได้ขึ้นเรือตึกเบ็ดอยู่ในเรือนะทุกคน แต่ปากอะพอได้อยู่เนาะนี่ชาวบ้านแต่ละคนก็จะได้อยู่เนาะเออเออไอเนาะเขาก็ได้หมดเลย แต่ก็วันนี้เราก็จะให้ทุกคนเบิ่งวิวธรรมชาตินะทุกคน ก็ เป็น วิวธรรมชาติ อยู่ในหุบเขาเนาะของบ้านทงของเฮานั่นเองนะทุกคน อันนี้ก็เป็นสายน้ำแห่งการทำมาหากินของประชาชนชาวบ้านทงเนาะทุกคนนี่ เฮาก็ได้มาหาปลาอยู่ที่น้ำแกงเนาะแต่บ่แม่นน้ำกวงเนาะทุกคนน้ำกวงก็จะอยู่พูนนะทุกคนไปทางในนี่ก็จะใช้เวลาไปหลายชั่วโมงอยู่หน่อยหนึ่งนะทุกคนเนาะส่วน อี พี นี้คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปลาคนนี้จ้าพบกันใน อี พี ต่อไปส่วน อี พี ต่อไปเราจะไปไสหรือว่าเราจะกลับบ้านหรือว่าใดๆก็อย่าลืมติดตามรับชมนะทุกคนส่วนคลิปนี้จะขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย